พาราโบลาในหน้า 132 นะคะ พาราโบลามี 2 อันเหมือนกัน เราเรียกตัวนี้ว่าพาราโบลาหงาย อันนี้ แล้วก็มันจะอีกอันหนึ่งคือพาราโบลาอย่างเงี้ยเรียกคว่ำ อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา โอเคนะคะ แต่อันนี้มันโชว์แค่รูปเดียวนะ อ่ะเขียนตรงนี้ อันนี้หงาย เขียนตรงนี้นะ อันนี้คว่ำ เราเรียกกันง่ายๆ อันนี้ขวา อันนี้ซ้าย รูปสมการพาราโบลา รูปสมการพาราโบลา สังเกตนะคะ x ลบ h กำลังสอง x คู่กับ h นะ y คู่กับ k จำได้นะ x ลบ h กำลังสองเท่ากับ 4p y ลบ k เธอเทียบสองสมการนี้ดูนะ เห็นไหมแค่เปลี่ยนตำแหน่งตัวนี้กับตัวนี้สลับกันไป ตัวหน้ายกกำลังสอง 4p ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง พยายามจำสูตรให้ได้นะในรูปมาตรฐาน p มากกว่า 0 พาราโบลาเปิด p เธอดูบวก p p เป็นค่ามากกว่า 0 จะอยู่ข้างบน ตามแกน y อ่ะน้อยกว่า 0 จะอยู่ด้านล่าง เช่นเดียวกันไอ้นี้ก็เหมือนกัน เธอดูนะ p อยู่ตรงนี้ p ไปทางขวา เปิดไปทางขวา นี่ขวา อันนี้เปิดไปทางซ้ายอยู่ข้างนี้ ไม่งงนะอ่ะ นับที่หน้าเปิดนะ โอเค จุดยอด เดี๋ยวกูย่อนิดนึง จุดยอดอยู่ที่ v วงเล็บ hk v hk นี่ จุดยอดหมายถึงว่าจุดต่ำสุดหรือสูงสุดของแต่ละพารานะ ถ้าอันนี้เป็นหงาย เราก็จะเรียกจุดยอดนี้ว่าจุดต่ำสุด ถ้าอันนี้เป็นคว่ำ เห็นไหม คว่ำแบบนี้ อันนี้เราเรียกจุดยอด เราก็จะเรียกว่าเป็นจุดสูงสุด อันนี้จุดต่ำสุด โฟกัสอยู่ที่ F H K บวก P สังเกตนะ ถ้า x ขึ้นหน้าเห็นไหม x ลบ h x ลบ h นะ x ไม่เปลี่ยน y เปลี่ยน ให้ดูตัวหลังนี้แล้วกันนะจำจากตัวหลัง ถ้าตัวหลังเป็น y ลบ k แสดงว่าค่า y เปลี่ยน ทันไหม h คงเดิม เพราะนี่มันต้องเป็นแนวเดียวกันนะสองอันเนี้ย โทษสองจุดเนี่ยต้องอยู่แนวเดียวตอนไปตั้งฉากกัน โอเค แกนสมมาตรของขนานกับแกน y เธอดูนะ แกนสมมาตรเนี่ยนะ ถ้าเราลากอย่างเงี้ยนะ ข้างเส้นนี้จะทับกับเส้นนี้พอดี เราเรียกว่าแกนสมมาตร ดังนั้นแกนสมมาตรจะขนานแกน y เช่นเดียวกับอันนี้ ดูนะ แกนสมมาตรจะขนานแกน x นี่ไง แกนสมมาตรจะต้องผ่านจุด v กับ f นะ เส้น directrix เส้นที่เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เส้น directrix เดี๋ยวนะ เส้น directrix คือ y เท่ากับ kp นี่คือเส้น directrix นี่เส้น directrix เช่นเดียวกับอันนี้เส้น directrix เราจะดูได้ไงว่ามันเป็นเส้น directrix ก็คือถ้าเราเป็นความหงาย มันก็คือ y ทันไหม y เปลี่ยน เนี่ย y เปลี่ยน y เปลี่ยน ดังนั้นระยะห่างตัวเนี้ย เธอดู k ดูที่ k นะ ตรงโฟกัส ตรงเนี้ยก็คือ k บวก p ถูกไหมดังนั้นเส้น directrix ตรงเนี้ยก็คือจากจุดยอดเนี่ยไปที่เป็นแนวตั้งฉากอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น k ลบ p คือระยะห่างเอาช้าๆนะครูจะกระจายให้ ระยะห่างตรงนี้จะเท่ากับระยะห่างตรงนี้เราเรียกว่าตรงนี้เส้น directrix โอเคอ่ะมาดูต่อนะคะ เส้น latus rectum คือ CP ต้องเป็น absolute นะ เพราะค่าต้องเป็นบวก CP สูตรให้กันมาให้มาแล้ว ทันไหม เธอดูนะ P คือตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็อย่างนี้ ทันนะ เส้น directrix มันก็คือช่วงต่อลงมาตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นเบิ้ลขึ้นมาเป็น CP จำสูตรเอาก็ได้ไม่เป็นไร แต่จำไว้นะ อันนี้ y นะ ความหงายเป็น y เปลี่ยนนะ ดูตรงนี้ y เห็นไหม CP เหมือนกันนะทั้งสองแบบ เพราะความยาวจะเท่ากันอยู่แล้ว CP คือตรงนี้นะ rectum latus rectum ส่วนซ้ายขวาค่าอะไรเปลี่ยนค่า x x เปลี่ยนนะคะ เห็นไหมจำไว้นะ x คู่กับ h y คู่กับ k จะได้ไม่งง โอเค มาดูข้อนี้ค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้า 132 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่ บอกลักษณะของกราฟพร้อมหาจุดยอด โฟกัส สมการเส้นไดเรกติก สมการแกนสมมาตร ความยาวโห ทุกอย่างตามโจทย์เลยอ่ะ ช้าๆนะอ่ะครูดูให้ดีนะ ครูเขียนอย่างนี้นะ อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 สูตรนะ แต่เธอต้องดูด้วยนะ มันอาจจะเป็นหงายคว่ำหรือซ้ายขวาไม่รู้ ลักษณะของกราฟก็คือจากดูข้อ 2 ข้อคว่ำหงาย ขวาซ้าย เราเรียกสั้นๆเลย จะเรียกว่าตะแคง ตะแคงซ้าย ตะแคงขวาก็ได้ อันเนี้ยดูนะครูเขียนย่อก่อนนะ อันนี้หงาย อันนี้คว่ำ อันนี้ขวา เปิดด้านขวาก็คือ ตะแคงขวา ตะแคงซ้าย จุดยอดเราก็คืออะไรตัว V เหมือนเดิม โฟกัสก็คือตัว F ครูจะเขียนสูตรที่ความหงายก่อนนะ เป็นหลัก แต่เธอจำได้นะ ถ้าความหงายคือ y เปลี่ยน ซ้ายขวา x เปลี่ยนนะคะ ดูเส้นมันอะที่มันเปลี่ยนแปลงอะดังนั้นคุณจะจดตัวเดียว v คือ hk โฟกัสก็คือ h k บวก p สมการของเส้นไดเรกติก y เท่ากับ k ลบ p อันนี้สมการเส้นไดเรกติกนะสมการแกนสมมาตรครูเขียนไม่พอแล้วครูขึ้นมานี่ สมการของแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับอะไร y เท่ากับอะไร ทันไหมคะ ก็อยู่ที่ข้อ 4ทันไหมขนานกับแกน y ถูกดูนะ ดูข้อ 4 นี้ ขนานกับแกน เดี๋ยวสมการแกนสมมาตรขนานแกน y อยู่นี่เห็นไหมดังนั้น y เป็นค่าคงที่ก็จะเป็น y เท่ากับ x เท่ากับ อันนี้ก็จะเป็น y เท่ากับ ตัวเลขเดิม x เท่ากับอันนี้ก็จะเหมือนกันข้อ 4 นี้ก็จะเป็น y เท่ากับ x เท่ากับดังนั้นอันนี้ครูโชว์ค่ะ สมการเทกรอบสีหงายคว่ำนะคะครูจะโชว์เข้า y เท่ากับก่อนความยาวของเรกตัมเราบอกแล้วสูตรเดียว CP แล้วความยาวมีสูตรเป็นอะไร เป็นค่าบวกต้องอย่าลืมใส่ absolute นะคะ มีหน่วย ครูสรุปลงมาแล้วนะ ดูสูตรสมการก่อนครูดึงสูตรสมการลงมาข้างล่างให้เธอดูก่อน x ลบ h กำลัง2เท่ากับ 4p วงเล็บ y ลบ k ส่วนสมการอีกอันหนึ่งกลับกัน ย้ายมา y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 4p เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น x ลบ h โอเคนะ นี่ไง อันนี้สมการนี้อยู่ อันนี้สีเขียว อันนี้เป็นสมการสีแดง สูตรข้างบนเป็นสูตรตามสีเขียวนะคะ เห็นปะสีเดียวกันครูจะไม่เขียนสูตรสีแดงข้ออื่นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะงง ผ่านนะคะ ดูข้อ 1 โจทย์บอกว่า y กำลัง2เท่ากับ 12x y กำลัง2เท่ากับ11 2x เธอดูเลขยกกำลังอะไรยกกำลังค่า y ดังนั้นดูที่สีแดง สีแดงเราคือซ้ายขวา ดังนั้นตะแคงขวาเราก็เขียนขวาเลยนะ จุดยอด จุดยอดคือ hk hk คืออะไร 0 0 ทำไมเป็น 0 0 เพราะนี่ไม่มีตัวไง เห็นไหมไม่มีอะไรไปลบ จบ โฟกัส มาดูที่โฟกัส โฟกัสคืออะไรเราบอกแล้ว ถ้าสีเขียวคือ y เปลี่ยน สีแดงคือ x เปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่เหมือนเดิมคือ k เหมือนเดิม ดังนั้นค่า x เปลี่ยนนะคะ x เปลี่ยนให้ดู x บวก p x บวก p จะได้อะไร มันมี x บวก x ลบด้วยนะ อย่าลืมนะ ดูก่อนว่าไง ซ้ายขวานะ มาทางขวา ก็เป็น x บวก ก็0บวก3 p คืออะไร p คือ3รู้ได้ไง มาดูก่อนนะ เดี๋ยวครูคิดในใจตรงนี้ให้ ข้อนี้นะ y กำลัง2เท่ากับ 12x ทันนะ ก็จะเป็น y กำลัง2เท่ากับ 4 อะไรไม่รู้ x 4คูณ3 12 จากสูตรเราจำได้ไหมสูตรสีแดงเรา ดู 4p ตรงนี้คือ 4p ตรงนี้คือ 4p ดังนั้นรู้แล้วว่า p คือ 3 ดังนั้น0บวก3จะได้ว่า ตรงนี้จะได้ว่าอะไร p เท่ากับ 3 จริงๆไม่จำเป็นต้องกระจายเลย เราดูตรงนี้เลย เอา 4 ไปหาร เราก็จะได้ค่า p โอเคนะคะ ดังนั้นถ้าแทนตรงนี้ลงไป เราก็จะได้เป็น0บวก3ก็จะได้ 3 เพราะมันคือ x โทษค่ะ มันคือ h บวก p ครูใส่สูตรไปให้ก่อนก็ได้ โฟกัสเป็นสีแดง h บวก p เธอจะได้ไม่งง อันนี้ k ปกติ direct ก็จะเป็น x เท่ากับ y โทษค่ะ x เท่ากับ h ลบ p สูตรอื่นเหมือนกันหมด อันนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับสี่เหลี่ยมแทน โอเค ครูลบไอ้ที่ครูทดในใจนี้ก่อนนะ พอเธอได้ตัวนี้อ่ะต่อสมการ directrix สมการ directrix y หรือ x ดังนั้นอันนี้ขวา ซ้าย ดังนั้นคือสมการ x นะคะ x เท่ากับ h h คืออะไร h คือ 0 ลบ p p ในที่นี้คือ 3 ดังนั้น x จึงเท่ากับลบ 3ครูใส่คำตอบเลยนะ อันนี้คิดในใจให้แล้ว x เท่ากับลบ 3เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนตัวสองพวกนี้ให้เป็นสีแดงให้หมดก่อน โอเคนะคะ สมการแกนสมมาตร แกนสมมาตรของมันคือ y เท่ากับ โทษทีนะครูขอแก้นิดนึงครูเขียนสลับกัน โทษทีค่ะคานาแมนเป็น x อัน y เปลี่ยนสีก่อน อันนี้ขวา อันนี้ซ้าย ครูใช้สีบอกเลยนะดังนั้นจึงเป็นอันนี้ y อันนี้เป็น x โทษนะครูขอแก้นิดนึงก่อน
Y เท่ากับ 0
ดูที่ตำแหน่งของโฟกัสกับจุดยอดอะเลขมันจะซ้ำกันนี่ไงค่า y x เปลี่ยนนะ y คงเดิม ความยาวของ latus rectum คือ 4p p เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าได้ 3 4 32 ซึ่งมาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม